สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอาบน้ำให้หมาจุ๋ม ไม่ได้อาบนี่น่าจะเดือนเกือบ2 เดือนแล้ว อาบน้ำยากมาก เพราะว่าเขาจะขู่ เขาจะยิงฟันใส่นะคะ ต้องช่วยกันอาบกับแม่ ระหว่างที่อาบน้ำให้นาง นางจะสะบัด แล้วก็จะมีกะละมังใหญ่ที่น้องซื้อมาให้ อันนี้คือ เอาไว้ให้เขาเล่นน้ำ แล้วเราจะให้เขาอาบในนั้น ในอ่าง ในกะละมังใหญ่ๆอะค่ะ แต่นางไม่ยอมลง นางไม่ยอมลงเว้ย ทีนี้ก็เลยต้องได้อาบแบบนั้นนะคะ ก็เลยต้องได้อาบแบบนั้น คือมันไม่เหมือนหมาชาวบ้านเขานะคะ คือเราต้องจับเขาไว้ เราต้อง ที่เห็นผูกเชือกไว้คือแม่ผูกไว้ ไม่งั้นก็คือวิ่งกระเจิงนะคะ ก็ต้องเอาเชือกผูกไว้ ติดกับรั้วไว้ แล้วก็ช่วยกันจับ ช่วยกันอาบให้เขา
นี่แขว
ใช้เวลา
พุ่นน่ะ เต็ม
ไม่นานเท่าไหร่
เนี่ย พุ่นน่ะ
คือถ้าเขาไม่ชอบเขาจะยิงฟันใส่นะคะ เผลอๆจะสวบนะคะ นี่ แล้วอีกอย่างนางไม่ชอบไดร์นะคะ ไม่ชอบเสียงดัง เวลาที่เราอาบเสร็จเราก็ต้องไปปล่อยทิ้งไว้ที่หน้าบ้าน ไปผูกเชือกไว้ หน้าบ้านนี่หมายถึงหน้าบ้านด้านในนะคะ ที่มีรั้วอยู่ ให้ตัวนางแห้งก่อนถึงเข้ามา ตอนนี้ช่วยกันอาบนาง เกา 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 เพราะว่านานๆทีนางจะได้อาบน้ำ แม่บอกว่ากลิ่นตัวนางมันเริ่มกลิ่นสาบๆ เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำนาน นางชอบเดินเล่นรอบบ้าน อาจจะเปื้อนบ้าง มีการตีด้วยนะคะ ไปตีไปสองดอก เนื่องจากว่านางขู่นะคะ นางขู่ ขนนี่คือจะตั้งนะคะ ด้านหลังนี่คือจะตั้งเลย เพราะว่าฉันไม่ชอบให้ใครมาบังคับฉันนะคะ ฉันอาบฉันจะอาบเองนะคะ ฉันเป็นหมาที่เก่งนะคะ ไม่จำเป็นต้องมาอาบให้ฉันนะคะ อะไรอย่างนี้ โดนตีไปสองดอกไหมล่ะ ถามว่าเจ็บไหม ไม่รู้ จำไหม ไม่ แล้วไง ตีฉันแล้วไง ก็เฉยนะ หมาดื้อนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ